ฮัลโหล สวัสดีทาสแมวทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ ขออนุญาตปรับไมค์แป๊บ พบกับผม BSP เราในเกม Little Kitty Big City นะครับ ผมเห็นเกมมันเป็น demo มาใหม่ แล้วก็ดูน่าสนใจดีด้วย แล้วก็อาจจะเพิ่มฐานคนดูจากทาสแมวได้หลายๆคนครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมเป็นไง แต่ก็เราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่Little Kitty Big City นะ ตอนนี้เกมมันยังไม่เสร็จเด้อมันก็อาจจะมีปัญหาบั๊กมากมายด้วยก็ได้นะ อ๋อเขาบอกว่าถ้ามีบั๊กก็แจ้งได้นะครับ ประมาณนั้น แจ้ง support อะไรเงี้ย แล้วผมเห็นตอนเข้าเกมมามันเขียนว่า controller ควรเล่นกับเกมนี้เป็นอย่างมาก ใช่ เอาเป็นว่าผมไม่รู้อะไรเลยกันนะ ผมจะใช้เสียงแบบน้องแมว แบบทาสแมวเขาคุยกันนะเมื่อเราเป็นแมวดำนะครับ แล้วก็กำลังหลับอยู่ โอ้ แล้วก็ร่วงใช่ไหม ว้าวมีน้องหมาด้วยฮะ <coughs> เฮ้ย คือมันเป็น controller ของ Xbox นะครับ เอ๊ะฉันอยู่ไหนเนี่ย Get back home โอเค เหมือนจะหันเมาส์ได้ปกตินะครับ เหมือนเราไม่ต้องเล่น controller ก็ได้นะ กด shift เพื่อวิ่งอ่ะนี่ปกติอยู่แล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ไมค์มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ อุ้ย แมวไม่ชอบน้ำใช่ไหม โอเค เฮ้ย ขึ้นได้ปะอุ้ย แล้วมันต้องปีนได้ดิ ใช่ปะยังไงอ่ะนี่หรอ แล้วไงต่ออ่ะ ผมจะปีนขึ้นไปยังไงอ่ะ ผมเป็นแมวนี่ ต้องปีนได้ดิ <laughs> วอลจัมเฉย โอ้ นี่อะไรนี่ ผมสามารถเล่นกับลูกบอลได้ไหม มันมองลูกบอลได้อะมันเล่นได้ปะอุ้ย ได้ โอ้ มีค้อนด้วย กดอะไรอ่ะ กดคลิกซ้ายเพื่อ pick up หยิบ แล้วไงต่อ นี่เหรอ แค่เนี้ย รองเท้าบ้านใครไม่รู้ครับผมหยิบมั่วแล้วตอนนี้ โดดได้ปะ โอ้ถ้าถึงขอบมันจะปีนได้ใช่ไหม ลงไปลงไป ลงไปลงไป ลงไป เอ๊ smash 10 item อ่ะได้ เดี๋ยวนะ เหมือนว่าไอ้ตบไม่ได้ ตบ10อันใช่ไหมตบอะไรก็ได้เงี้ย เฮ้ย เสียงแมวมันต้องทำไงนะ โอ้ <coughs> งี้ปะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง อ๋อมันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมซ้ายขวา <laughs> หนึ่งแต้ม สองแต้มมาไป ปึ๊บ นี่ไง เอาละ อู้ แม่แม่แม่ ถ้าไม่ใช่เฉพาะแมวบินได้ตัวนั้นแล้วก็ นี่นายคุยกับฉันเหรอ ใช่นะสิ <coughs> ก็ไม่เห็นมีแมวตัวไหนที่คุยกับนกที่กำลังบินอยู่บนอากาศเลยนี่หว่า โอ้นั่นนายเหรอฉันขอโทษนะมันเป็นอุบัติเหตุนะนายเห็น อุบัติเหตุล่ะ เหมือนจะเป็นการฝึกบินมากกว่านะเนี่ย แต่ฉันบินไม่ได้ มาเหอะ แค่กระพือปีกแล้วก็ตามฉันมา คือ ข้ากระพือปีกไม่ได้ไงหนุ่ม ลงไปเกะกะ อุ้ย โอเคมนุษย์แว่น เฮ้ยงงดิ งงต่อไป อุ้ย เฮ้ยเหมือนเขากำลังทำอะไรอะ นัสเซลนี่คืออะไรอุ้ย มันคือการอ้อนปะ นี่ตบซะ ยะ เขาทำอะไรอะ ทำไมล้อมันเจ็บเลยวะ <laughs> เฮ้ยอะไรอะ อ๋อดึงได้เหรอ ผมว่าเขากำลังทำงานศิลปะแน่เลย นี่โยนซะ เนี่ยใช่เขากำลังทำงานศิลปะ อุ้ย แล้วเราเอาไปเหยียบได้ไหม เฮ้ยเป็นไงอ่ะพ่อหนุ่ม เป็นไงอ่ะ Cat Artwork รู้จักเปล่า ดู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 ด้วยดูดูดูนี่ดูดู ศิลปะไง เห็นป่ะ Became Artist ผมเป็นวิจิตรศิลป์แล้วตอนเนี้ย อยู่ไหนนี่ อุ๊ย นี่แน่ เหมือนว่าจะขึ้นได้นะ แต่ก็เอ้ย ซูมี่ คืออะไร วิ่งเหรอ ก็กดแล้วอะ ปีนนี้ปะ โอ้ย ขึ้นไป ขึ้น แป๊บนะ ขึ้นได้ปะวะ มันต้องขึ้นได้ดิ แมวมันต้องขึ้นได้แล้วปะ เฮ้แต่ผมไม่ได้ดิ เฮ้ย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  อ๋อ ทางนี้ โอ้โห เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย what <laughs> อยู่ก็ลงมาเฉยเลย งง เอาบั๊กด้วย เอาติดบั๊กเฉย โอ้ย เฮ้ย เงียบๆหน่อยสิ เจ้าหมานั่นคิดว่าพวกเรายึดถนนมันไปแล้วน่ะ อยู่นี่เอง ทำไมมานานลักน่ะ ลืมวิธีบินแล้วไงฮะ ฉันไม่มีปีก อะไรนะ แล้วนายบินได้ยังไงนี่ ฉันไม่ได้บิน ฉันแค่ร่วง ฉันตกมาจากหน้าต่าง และ ตอนนี้ฉันก็อยู่ข้างล่างแล้ว แล้วถ้านายบินไม่ได้นายจะกลับขึ้นไปยังไงล่ะฮึ โอ้โอ อืม ดูจะคิดไม่ออกใช่ไหมงั้นเดี๋ยวป้าช่วยเอง แล้วถ้าใช้กรงเล็บนายในการปีนป่ายล่ะ นายหมายถึงปีนป่ายงั้นเหรอ เออนั่นแหละอย่างที่ฉันบอกไง ไม่แน่ใจว่าฉันมีแรงที่จะปีนไหมอะนะ ฉันค่อนข้างจะหิวแล้วอะตอนฉันตกลงมา อืม ก็ถ้ามีใครบางคนที่ใจดีให้ปลานายก็คงจะดี จริงดิ Territory นี่คืออะไรอะ Supply and Demand ไง อ๋อ ใช้นี่คืออะไรเหรอ Do that you find hidden everywhere bush ในอ๋อมันสามารถเจอในพุ่มไม้ในขวดโหลหรือว่าอะไรที่มันเหมือนกับเรนจ์นี่คืออะไร ขอนไม้อะ แล้วมันมีค่าไหมอะ มีค่าเหรอโอ้โหแน่นอน ไม่มีค่า เฮ้ยผมเลือกได้ไงอะ เอ่อ นี่ปะ มันไม่มีค่าโอเคอ๋อ priceless เออไม่มีค่านี่หว่า นี่ฉันไม่ได้บอกว่ามันไม่มีค่าแล้วฉันหมายถึงว่ามันไม่มีค่าไงอันตรายด้วย แล้วเราจะได้ปลาไหมแน่นอน เอาด้วยแล้วกัน โอเคเก็บเชนีสนี่คืออะไร ในพุ่มไม้ใช่ไหมต้องมีปะ อุ้ย โอ้น่าอะไรอ่ะ เฮ้ยมีคนด้วยสวัสดีครับ ผมจะไปได้นะ ตรงนี้ขึ้นได้ปะ ว้าขึ้นไม่ได้ เอ๊ะนี่คืออะไร ฉันเจอแล้ว ประตูไหมอุ๊ย เหมือนจะปีนได้ปะ อ๋อไม่ต้องอันนี้ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อู้ ผมกดใส่ได้ไหมเฮ้ยนี่กด I นี่ไง inventory ใส่ได้ นี่ equip เลย ผมสามารถจิ้มน้องได้ไหม เอาละ เฮ้ยนั่นมันมนุษย์นี่ผมสามารถโดดใส่มนุษย์ได้ปะ เอาละเจ้าทาส โอ้ย โอ้ยผมขอกินข้าวหน่อย โอ้โห โดดใส่เลยแล้วกัน เล็งเป้า25 อันมันจะไปยากอะไรอะ ยากตรงที่ว่ามันไม่เจอไง <laughs> นี่ไง โอเคเราก็แค่เล็งเป้าแล้วก็โดด เจออันหนึ่งแล้วแล้วก็ทีนี้ ตรงนี้มีไหมครับ มีไหมเอ่ยนี่อะไร อู้ มันจะเป็นหมวกแอปเปิลนะแต่ผมว่าชอบหมวกกระต่ายมากกว่าเพราะว่าน้องดูน่ารักดี ใช่น้องดูน่ารักมาก เอ้ยมนุษย์ผมขอปลาอุ้ยขอโทษที เอ้ยเดี๋ยวผมเก็บให้นะ ไปละบ๊ายบาย เฮ้ยขอขัดขาอีกรอบนึง ผมขออนุญาตขัดขาอีกรอบนึงนะ ไม่แล้วเหรอ โอเคคุณไม่ ไม่เป็นไร นี่อะไร เดินทีหน้ามืดเลย แล้วคนนี้ล่ะขัดได้ปะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยเหยื่อรายต่อไป โอ้ยนิสัยไม่ดี <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยทำงานไม่ทันแล้วดิไปแล้ว เจอกัน บ๊ายบาย ไม่เอาแล้วเหรออุ้ย โทรศัพท์เลยนะไม่เอาแล้วเหรอ โอ้25 อันมันจะเก็บนานแท้ นี่อะไรเนี่ย deposit โอ้ เราใส่อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ดีจัง โอ้ยง่ายแฮะ เว้ย เอ๊ะมันจะเป็นแมวเจ้าถิ่นปะ หน้าไหมเนี่ย จะมาดูนกด้วยกันไหม ฉันไม่เคยเห็นพวกมันใกล้ๆเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เป็นแมวเลี้ยงระบบปิดใช่ไหมเนี่ย เข้าใจละ ฉันสามารถเข้าใกล้พวกนั้นได้ไหมอ่ะ ได้สิ ได้เลย นายสามารถยืนดูพวกมันได้เลย ทริคก็คือการที่นายต้องกด Control เข้าไปเพื่อ sneaky หาพวกมันยังไงล่ะ หลังจากนั้น นาย ก็ punch เลย Bread pole position น่ะ Obtain bed use bed bed for bird อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ ก็คือเราสามารถเอา ขนมปังจากคนได้แล้วก็มาล่อเป็นเบ็ดเพื่อให้นกมันมากิน อู้ ไม่ work ไง เอาละ จังหวะนี้ล่ะ เราจะทำการ อ้าว เอ้ยขอขนมปังหน่อย เอาละ เราทำการรอเจ้านก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเหยื่อรายแรกมาแล้ว บันไซ อ้าว หรือต้องกดค้างปะ โอ้โห โอ้โห ผมมาทั้งหมู่บ้านเลยปะเนี่ย เอาละ นี่อะไรอ่ะ ได้ขนนกด้วย ฉันทำได้แล้วอ่ะ เฮ้นายดูรวดเร็วดีนี่หว่า ขอบใจคิดว่างั้นนะ แต่นายปล่อยมันไปแล้วนะ นายจับพวกมันแล้วก็ปล่อยไป แล้วจากนั้นฉันทำยังไงอ่ะ หาเฮ้อ มีสัตว์บางตัวที่ต้องเก็บขนนกด้วยเหรอ นายแน่ใจเลยว่านกจะโอเคกับพวกเนี้ย รู้อะไรไหม มันไม่เคย รู้หรอก วิอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะลายดาวทำไง คือวางเมาส์เฉยๆมันก็จะลายดาวอย่างเงี้ยเหรอ How I supposed to do มีใครหน้า นี่สะดุดคู่ แต่โอ๊ยตอนนี้ภารกิจคือผมทำเก็บไอ้นั้นให้ได้25อันก่อนดีกว่าเพื่อจะได้ปลามากินแต่จริงๆผมกินแซนด์วิชก็ได้นะใช่ป่ะกินแฮมมันก็ได้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวไปดิ เอ้ายังนิ่งอยู่ นี่ไงแฮมเนี่ยกินได้ปะไม่ได้อะ อือฮึอุ๊ย บุยา เฮ้ยอะไรอะแรคคูนเหรอ ใช่ป่ะเหมือนแรคคูนเลย เดี๋ยวนะผมสามารถเอาขนมปังมาใส่นี้ได้ป่ะ ต้องลอง โอ้ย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  นะ เกือบจะถึงแล้ว นิดเดียวอีกนิดเดียวใช่แล้ว ฮ่าฮ่าออกมาดีนะ โอ้โอ โอเคไหมพวก ก็เกือบจะถึงตอนเมื่อกี้ฉันก็โอเคหรอกนะ มัน ง่ายที่จะเข้ามาแต่ออกไปนี่โคตรจะยากเลย ให้ช่วยไหม ฉันขอลองหน่อยแล้วกันนะ ช่วยฉันทีแล้วกันนะ ถ้าฉันดันจากตรงนั้นมานายช่วยดึงฉันออกที โอเคไหมโอเค ขอบคุณ ไม่เป็นไร นายเข้าไปทำอะไรในนั้นเหรอ ฉันกำลังตามหาขนนกน่ะ invention นี่คืออะไร แป๊บนะ invention มันคือการไอ้นี่ไหม ทำรังป่ะ invention เหรอ invention การประดิษฐ์ โอเค เกโก้นี่มันคืออะไรนะ อ๋อ ตุ๊กแก โอ้ผมได้10 อันเลยเหรอ นายได้กลิ่นขนนกไหม โอเคเขาต้องการ3ขนนกครับ ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่2โอเคเจอนกอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูซิว่าเจ้าแรคคูนตัวนี้อยากจะได้อะไรนะครับ โอเค เจอกันมนุษย์ เดินเล่นโทรศัพท์เหรอ เดินโทรศัพท์อีกคน เอามานี่ ทิ้งไม่ได้เหรอ เอ้า เฮ้ย โทรศัพท์ไม่เอาแล้วเหรอ โอ้ โทรศัพท์ไม่เอาแล้วเหรอ พี่ชาย ฮะ ไม่เอาแล้วเหรอ ฮะ เตะบอล เตะบอลทำไม เตะบอลเหรอ เตะบอล เตะบอลเหรอ เตะบอล เตะบอล เตะบอลทำไม หมับเขาให้ นี่คืออะไร อู้ โอ้ผมใส่เลยนี้ผมชอบ หัวกบ เดินเดินไม่ระวังเหรอ โอเคคุณพี่แรคคูนผมได้มาแล้วตั้ง3อันเนี่ย ยังไงอุ๊ยไงต่อครับ เอาละ <coughs> Behold the magic of Magical Engineer อุ้ยทำได้ไงอะ มันบอกว่า Portal เนี้ยสามารถเอาเราออกจาก demo ที่เล่นอยู่ได้แล้วกลับไปสู่โลกความจริงแล้วเจ้าเหมียวมันถามว่าอ้าวนี่เราไม่ได้อยู่ในโลกจริงเหรอให้ฉันได้คุยกับ player สักแป๊บนึงได้ไหม ใครนะ ฮัลโหลคนที่อยู่ข้างนอกนั่นน่ะอยู่หน้าจอน่ะฉันรู้ว่านายได้ยินฉันนะ ทานุกิที่ฉันเอง เอ้ยจะคนเล่นน่ะ ใช้ portal นี้ในการที่จะจบ demo ถ้านายอยากจะหยุดเล่นแล้วก็โดดเข้าไปเลย ทานุกินายทำตัวแปลกๆนะเนี่ยโอเคไหม แน่นอน อยากจะลองในนี้ไหมล่ะ ไหนลองดิเอ้ยแต่ผมถ้าจบ demo มันต้องลงมาเล่นใหม่ปะ ไม่เราจะยังไม่จบตรงนี้เอ้ยแต่ เพื่อคอนเทนต์เราลองดีกว่า เอาละ โดดแล้วนะ เอา <laughs> โอเค ก็คือ portal ที่ของทานุกิเมื่อกี้มันจะพาเรากลับมาเพราะว่ามันจบ demo แล้วแต่ผมไม่ได้รู้นะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปลองดูกันตอนหน้านะผมแบบลองเล่นดูแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมมันก็จะอัดมาเผื่อนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้านะครับสำหรับไอ้ Little Kitty Big City ใน demo นะผมไม่รู้มันมีอะไรจริงๆนะว่าอาจจะมีอะไรเพิ่มก็ได้นะเพราะว่ายังไม่ได้เดินทั่วเลยก็เดี๋ยวค่อยมาทัวร์กันรอบหน้านะครับจะเป็น quick tour นะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะถ้าเป็นทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบุย